HUAWEI Enjoy 60X หลุดสเปคในเรื่องของทั้งข้อมูลของตัวเครื่องแล้วก็ภาพด้วยนะครับ และอาจจะมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซลแบบคู่ มีแบตเตอรี่ที่จุใจถึง 7,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวแบบใหญ่มากเยอะมาก ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ หัวเว่ยเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI Enjoy 60 มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับจำนวนหนึ่งไปหมาดๆล่าสุดนะครับมีสเปคแล้วก็รูปภาพของเจ้าตัว Enjoy 60X เนี่ยหลุดออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยนะ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีดีไซน์รูปลักษณ์ต่างๆนะครับ ภายนอกส่วนใหญ่คล้ายๆกับตัว Enjoy 60 เลย แต่ในตัวของโมดูลของกล้องของ Enjoy 60X ตัวเนี้ยจะมีรูปทรงวงกลมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่บริเวณตรงกลางด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ และในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีโมดูลเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะมีกล้องให้ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลคู่เลยทีเดียว และมาพร้อมกับไฟแฟลชด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีในส่วนของรอยบากขนาดใหญ่นะครับที่อยู่บริเวณตรงกลางด้านบน ซึ่งจะเป็นตำแหน่งของลำโพงและก็กล้องเซลฟี่ ในส่วนของสเปค HUAWEI Enjoy 60X ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD 6.96 นิ้วใหญ่มากนะครับ 2376 คูณ 1080 พิกเซล ในส่วนของชิปเซตตัวนี้จะใช้เป็น Snapdragon 680 ในส่วนของ RAM นะครับให้มาถึง8 GB และ ROM ก็จะมีให้เลือก 3 ไซส์ด้วยกัน คือ 128 256 และ 512 ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นจะรันอยู่บนระบบ Android นะครับ ขออภัย Harmony OS 3.0.0.101 นะครับ แถมอาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับที่ให้ความจุถึง 7,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 22.5 วัตต์อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นแบตและแบตเยอะมาก ชาร์จก็เร็วด้วยนะครับ ชิปเซตอาจจะแบบนิดหน่อยเร็วกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย แต่โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหัวเว่ยจะเอามือถือรุ่นนี้มาวางขายในไทยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะ ชอบตรงที่กล้องหน้ากล้องหลัง 4-50 ล้านพิกเซลทั้งคู่นะ ไม่รู้ว่ามันจะมีประสบการณ์ในการใช้งานเป็นยังไงกันแน่นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย